อีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอก วันนี้เอาความน่ารักสดใสของน้องแพะมาให้ชมกันจ้ะพี่น้อง เล่นนำกันอยู่ดีๆ ผิดกันซะงั้นนะพี่น้อง เอา บัดนี้ทะเลาะกันแล้วจ้ะ ตีกันแล้วบัดนี้ โอโม่กับแบมบี้ เอา ซนกันบัดนี้ เอา ลองเบิ่งดูว่าซั่นว่า ตีกันพี่น้อง ไม่รู้เป็นอะไร เกิดดื้อใส่กัน อ่ะ ตีกันแล้วแม่ดอลลี่ก็มา อ่ะ เซา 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 อย่าพากันตีกัน ว่าซั่นว่า แม่ดอลลี่ก็มาพยายามจะแยกแบมบี้กับโอโม่เนาะ อ่ะ แยกอีกแล้ว เอา แยกเลยยังสิมัดนี่ เอา สูนเด้บัดนี้ เอา บัดนี้ตีกันนะบัดนี้พี่น้อง ดูจ้ะ ก็ไปไหนก็ไปด้วยกันนะ แก๊งนี้ หากินหาอะไรด้วยกัน สุดท้ายก็จะมาผิดกันเรื่องหยังพี่น้อง เอาบัดนี้มาตีกันเองบัดนี้ เอาบัดนี้ ชนกันจ้ะ ตีกันเองอยู่อย่างนี้แหละ เอาบัดนี้ แม่แบมบี้ก็จะมาทะเลาะกับโอโม่เนาะ ลูกของเจ้าแม่ดอลลี่ อันนี้บัดนี้เด็กน้อยก็ตีกันบัดนี้พี่น้อง เอาบัดนี้ ตีกันกับแม่แล้วบ่พอ ไปตีกันกับลูกต่อบัดนี้ เอาบัดนี้ ตีกันกับชาโคแล้วก็ไมโลเนาะ ไมโล โอโม่ ชาโค ตีกัน อ้าว เล่นท่ายากซะด้วย ขึ้นขอนตีกันบัดนี้พี่น้อง บ้วนนะ เบ้ย พี่น้องเบิ่งไงล่ะ ฝ่ายใดสิชนะพี่น้อง โอ้ย คักแน่เด้ไปพี่น้อง ยกขาใส่กันเลย มึงนี่ล่ะตีกัน อ่ะ ไอ้ไมโลตัวหนึ่ง เอา เขาตีกันอยู่ ไปเฮ็ดหยังอะนะ ควักไวๆ ควักหลังไวๆ ว่าซั่น ไอ้นี่เป็นกำลังใจให้ไอ้ไมโลพี่น้อง เอา ไอ้นี่ก็ มึงไงล่ะพี่น้อง ไม่รู้เป็นอะไรกัน <laughs> หรือว่ามันเป็นช่วง มีช่วงเขา อ่ะ อันนั้น เอา เขาตีกันอยู่ เฮ็ดหยังเขาหั่นนะ มีแต่ตัวผู้นะหนู มีแต่ตัวผู้นะ หนูไปทำอะไรอย่างนั้น เบิ่งไงพี่น้อง เอา หาตีอันมาลงมารู้ มาตีกันอยู่ลุ่มก็ได้ อันบ่มักพี่น้อง ขึ้นขอนเสยว่าซั่น ฝึกวิทยายุทธไปในตัวว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งไงล่ะจ้ะ ไม่รู้ว่าจะน่ารักหรือว่าจะอะไรยังไงดีเนาะ ทะเลาะกัน ไปกินหญ้าด้วยกันดีๆ แท้ๆ กลับมาเริ่มโตแล้วก็ทะเลาะกันงองแงงกันสิคือคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผิดเถียงกันบ้างเนาะ บางครั้งทะเลาะกันบ้าง พี่น้องก็ยังตีกันเองพี่น้อง ผิดทะเลาะกันบ้าง อีกตัวหนึ่งก็ เอ้า เฮ็ดหยังหั่นน่ะ เขาสิตีกันน่ะ นั่นก็ไปคุม เอ้า อีหยังเนาะ ไม่รู้อะไรเลย อันนั้นก็เลยไปตีกัน อัน บ่ได้ให้กำลังใจเขาได้หั่น แล้วหนูก็มีแต่ตัวผู้นะ หนูจะทำอย่างนั้นได้ยังไงก่อน เนาะ เจ้าชาโคก็ไม่รู้จะไปทางไหนดี เอา ทั้งหน้าก็ตีกัน ทั้งหลังก็มาสิมาเฮ็ดอีหยัง เจ้าบ่ได้มาให้กำลังใจข่อยเด้นี่ว่าซั่น เจ้ามาเฮ็ดหยังจั่งซี้ว่าซั่น อันนี้ก็ตี เอา ตีก้นกันไปเสย อะ ตก ในที่สุดโอโม่ก็เป็นผู้ชนะว่าซั่นจ้า